แต่นี้ก็เป็นปัญหาณปัจจุบันที่เกี่ยวโยงกับโควิดเกี่ยวโยงกับสงครามทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นภาพนี้เนี่ยเราจะต้องมาหาทางแก้ไข ผมจะอธิบายข้อที่หนึ่งเนี่ยรัฐบาลต้องการปกป้อง นะที่ผ่านมานะครับ ข้าวโพดไทยนะห้าล้านตันเนี่ย บอกว่าถ้าคุณเอาข้าวสาลีมาเยอะ ไอ้ห้าล้านตันนี้ก็ราคาก็จะตก นะครับเพราะว่าในสถานการณ์ปกติเนี่ยสาลีอาจจะถูกกว่าข้าวโพด ไทยประมาณบาทประมาณห้า ห้า สองบาทอะไรก็แล้วแต่สถานการณ์โลกนะฮะ ทีนี้ รัฐบาลก็บอกถ้าอย่างนั้นราคาข้าวโพดก็จะตก เพราะนั้นก็เลยต้องคุมสามต่อหนึ่ง สามต่อหนึ่งก็คือว่าคุณต้องซื้อข้าวโพดสามส่วนถึงจะสาลีมาได้หนึ่งส่วนนี่เน้นเฉพาะสาลีเนาะ เอาละถ้าหากว่าเราจะทดแทนข้าวโพดด้วยสาลีทั้งหมด คุณก็ลองเอาหารดูแล้วกันห้าหารสามก็
ค่ะก็เรียกได้ว่าที่ศูนย์ สมุทรสาครเนี่ยนะคะก็จะทำตะทำเป็นครบวงจรเลยนะคะเริ่มตั้งแต่ เราจัดการขุนเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ให้มีไข่นอกกระดองนะคะแล้วก็ อนุบาลนะคะแล้วก็มีการชำมีการขายลูกพันธุ์ให้เกษตรกรนะคะแล้วก็ส่งเสริมการเลี้ยงให้กับเกษตรกรติดตามผลเกษตรกรนะคะจนเกษตรกรสามารถจับปูแล้วก็ขายจำหน่ายได้รอบนี้ก็จะอยู่ประมาณสักรอบที่สองของเกษตรกรในแต่ละรายแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าในศูนย์สมุทรสาครเนี่ยที่ได้ทำเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการ เลี้ยงปูทะเลแบบครบวงจรก็ถ้าเรียกคำว่าปูทะเลปูทะเลจะมีทั้งหมด สี่ชนิดนะคะก็คือปูดำปูดำหรือปูแดงปูขาวปูเขียวแล้วก็ปูม่วง
ครับ
ที่เกษตรกรเอ่อเลี้ยงกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นปูขาวปูขาวนี่ก็จะมาจากโรงเพาะฟักนะคะแล้วก็ปูดำ นะคะปูดำก็จะเป็นการซื้อลูกพันธุ์มาจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นเวลาเกษตรกรเลี้ยงเราก็เลี้ยงแค่สองสายพันธุ์ก็คือปูดำกับปูขาวแต่ว่ากรมประมงได้ ส่งเสริม แล้วก็มีการเพาะพันธุ์ลูกพันธุ์ปูที่ออกจากโรงอนุบาลเนี่ยจะเป็นชนิดพันธุ์ปูขาวเท่านั้น